ให้พี่ไม้ซูพรีมซีซั่นนี้ให้รางวัลอะไรพี่ไม้ดีครับเป็นเบสพี่ไม้ให้1 วันอะไรเงี้ยเออพี่กิตแต่งหญิง1 วันเหรอเอางั้นเลยเหรอเอาไหมอ่ะพี่ไม้ถ้าพี่ไม้75 ดาวซีซั่นนี้ทันอ่ะเดี๋ยวผมแต่งแบบ คอสเพย์ตัวผู้หญิงหนึ่งตัวไปเดินห้างกับพี่ไม้อ่ะ1 วันอ่ะเอาวะล่ะ
อีก70ดาวทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมรู้ทุกคนอยากเห็นกิตงายแต่งหญิง เริ่มต้นการไต่แรงวันแรกไงก็ต้องขอบคุณสำหรับการอัดฉีดขนาดนี้ผมไม่เคยรู้สึกอยากลงแรงขนาดนี้มาก่อนนะครับผมและบอกเลยว่าตีผมไม่ธรรมดานะครับผมนะแอดวีเดอะเป็ด PJY ช่วยกันอย่างขันแข็งมีรีมิกมาช่วยบ้างมี MRX มาช่วยบ้างผมบอกเลยโคตรชิลด้วยความโชคดีครับทุกคนกำไร2ดาว5ดาวบ้างคือบอกเลยยิ้มแฉ่งแต่พอผ่านไปครึ่งหนึ่งปุ๊บกิตงายโผล่มาดัก stream กู
สองแล้วก็สองแล้วก็สองแล้วก็สองเฮ้ยเฮ้ยลึกไปลึกไปแปะแปะอย่างนี้ก็ลำเลยละกันครับผมนี่นี่ไงพี่เน็ตหลุดหรือเปล่าครับเนี่ยพี่เจเล้า
เอ้ยผมว่าไหวนะผมว่าไหวผมว่าไหว
เกมมาขวากูต้อง และ2วันสุดท้ายก่อนจะรีแรงวันแรกครับทุกคนผมล่อไป7ชั่วโมงทั้งแพ้ทั้งชนะ4ชั่วโมงแรกไม่ชนะเลยนะครับทุกคนหลายคนอาจจะถามว่าทำไมผมไม่รีบเล่นมาเล่นวันท้ายๆผมอยากลองของครับทุกคนแบบมันดู challenge มันดู content ดีอะแบบ rank มาสุดท้ายใจเรานั่งไต่อยู่แบบชิวๆหัวผมมาคิดแล้ว2ชั่วโมงจบกลายเป็นว่า
ตี ต้นเกมมันเป๋ไปเคลียร์คีปอยู่ เรียบร้อยว่ะแพ้ว่ะแตก
โอ้เชีย และนี่ก็คือวันที่ผมทรมานที่สุดตั้งแต่ผมเล่น RoV มานะครับผมขาดทุนตั้งแต่ตาแรกแพ้วนไปวนมาจนพี่วีเป็ด PJY ท้อ
05แล้วไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว
ทำไมใจพวกคุณถึงหม่นหมองขนาดนี้ครับสู้สิครับ
สู้อะไรไอ้เหี้ยมีเหี้ยอะไรสู้
เคลียร์คลิปไงครับแล้วก็เคลียร์มาทุกเกมเลยแล้วเราก็พลิกทุกเกมอย่าคิดว่าเราน่าสมเพชแค่เกมนี้เราน่าสมเพชทุกเกมแต่เราก็ชนะมาได้
ช่วยได้เยอะเลย
เราไม่ได้เกมนำสักเกมเลยอย่าหลงตัวเองเราสู้ได้ไป เฮ้ยกูเคลียร์คลิปได้เฮ้ยได้เปรียบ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 ไปไป ต้นไม้ต้นไม้
สวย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 
ไอ้เพชรมาสวยเพชรอย่า เฮ้ยพี่วีกดแข็งไว้กดแข็งไอ้เหี้ยมันตีเบาแล้วเราสวย
เอ็มผมไม่มีกบเกิดแล้ว
เฮ้ยสวยสวยตายตายตาย เฮ้ยมันบวงมันบวงมันบวงไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยมันบวงมันบวง เป็นการลงแรงที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตไอ้เหี้ยแถมโดนดัก stream ไอ้เหี้ยมึงทำไปเพื่ออะไรวะ
ผมบอกนะมันจงใจ
ไม่มันทำเพื่ออะไรอะงงดักทำไมอะ งงไอ้เหี้ยถ้ามึงลงคลิปกูบอกเลยกูเรียกมาหาทัวร์ไปแน่มันดัก stream ผมประมาณ 3-4 ตาแบบกด ยับมันส่งรูปเพจมาเม้นด่ากูว่าให้ลงเสียดาวเถอะและสุดท้ายผมก็ต้องดึงพลังทั้งหมดออกมา และได้คนมาช่วยครับนั่นก็คือ MRX Mark Arasti และ PJY นั่นเองและนี่ก็คือตาสุดท้ายของแรงซีซั่นนี้ณเวลาตี 3ถ้าแพ้ทุกอย่างก็จะจบลง เฮ้ยเฮียกูมีบัตรป้องกันดาวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเจอไอ้ก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ย
แล้วกันแล้วกันแล้วกันแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไม่โดนไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยกูไม่กล้ายิ้มกูกลัวแพ้ไอ้เหี้ย
วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
คุณปล่อยให้คิริโตะออกมาเฉิดแล้วนะ
เฮ้ย
เตือนไว้แล้วนะ
เฮ้ยมึงจงใจโยนใส่กูไม่ได้อาร์มเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ที่มั่นใจที่สุดของผมนะ
แอดจัด
เหี้ยอะไรเนี่ยทุกคนไอ้เหี้ยกูโดนไอ้อาร์มโยนไอ้อาร์มโยน
ตัว signature เลยนะพี่
ลงไว้ใจอเลนเบสตมผมการันตีให้เลยไม่มีผิดหวังสำหรับอเลนคนนี้
ชงขนาดนี้นะถึงแม้ว่ากูจะพลาดกูโทษมึงนะมาหลอก
แล้วพี่จะรับรู้ถึงพลังของคิริโตะ
ไอ้เหี้ยต้องอวยมันก่อนสินะ
มันเริ่มแดงนะพี่มันเริ่มแดง
น่าจะไปถึงช้ากว่าว่ะ
น่าจะตายปะอย่างเงี้ยน่าจะตายนะ
โอ้โหเหี้ยแม่งลีลาแม่งเหลือร้ายว่ะ
มาให้พี่กันให้
เฮ้ยโดนลิกเตอร์โดนนะลิกเตอร์โดนนะ
พี่โป้หมดแล้วอ่ะหมดแล้วหมดแล้ว
ตอนนี้ไม่มีป่าเวทได้เวลากูเกิดแล้ว
ย้อนนะครับย้อนหาย
เพชรใครวะไอ้เหี้ย
ตายพี่ไม่มีฟิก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 
สวย
ตอนนี้พี่แบบว่าเมาจนพี่แบบไม่รู้ชื่อใครแล้ว
ตำแหน่งมันเปลี่ยนกันมั่วเกินกูงงหมด
ตาย
เฮ้ยเรื่องนี้เล่นได้นะเว้ยมันสาม
ฟิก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 
เดี๋ยวพุ่มมีเดี๋ยวพุ่ม
โอ้ยดีเลยเสียพี่
มังกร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 
ตายพี่เดี๋ยวเราตบให้
เฮ้ยไอ้นั่นโอ้เช็ดปลาก่อนตายแล้วกัน
ผมไม่มีตบ
ไม่มีฟิกนะดาซี่ไม่มีฟิก
ตายตายตายผมไม่ตายนะ
เฮ้ยถั่วเต้าถั่วเต้าถั่วเต้าไปไปไปไอ้เพชรไปตายเลย
หมดแล้วไอ้เฮ้ยนาคอสไปเติมล่างระวังนะนาคอสเติมล่างนะ
กูมีวันเพชร
ตายตายตาย
3 วิเล่นได้2 1
มาบอลยาวบอลยาวบอลยาวลงลิเตอร์ลิเตอร์ติดลอง
ไปหมดนะลิเตอร์ไม่มีพิกพี่หมดแล้วหมดแล้ว
ไปไหน
ผมไม่รับกัน
ยิ้มได้ว่ะ
ส่งใจเราไป75 ดาว
ไปทุกคน75 ดาวได้กูจะพามึงไปเลี้ยงชาบูไป
สรุป MVP ครั้งนี้คือบัตรกันดาว
เออคือ MVP แพ้มันไม่รับดาวไม่ลดหรอ
ฮะอ๋อเมื่อกี้ MVP เหรอ
เออสองตา
ใช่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 นาคอสขึ้นมา
นาคอสรออยู่รออยู่
ได้อยู่นะตรงนี้เล่นได้
แล้วเขาตาย
สวยครับ
มีอตินะมีอตินะ
ไอ้ยอนมีพลิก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 
ไปตู้
อ้าว
ตีป้อมให้อยู่ตีป้อมให้อยู่ไม่เลยตีป้อมให้อยู่เฮ้ยคลิปหมดนะเว้ยคลิปหมดคลิปหมด
ฟิกแล้ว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  ออกได้ออกได้
ออกแล้วจ้าขอกำลังเสริมตัดบูยอเอ้ยตัดบูนาคอน
เฮ้ยฟ้า
ไม่มีนะ
กูเชี่ยมาเลยวะ
เอ้ยไหวนะพี่นาคอส
เฮียเพชรพี่โลแล้วไอ้เพชรพี่โลแล้ว
สโลสโลสโล
ไอตัวนั้นเออเย็นโต
เฮ้ย โดนได้ไงวะ มันไกลขนาดนั้นเลยวะเฮียเสียงทุกคนดูสดใสแค่นี้กูก็ดีใจเลย
เอานะใช่นะเอานะ
เป็ดมึงก็เปิดเพลงหมาป่า
สองบัฟป้าสองบัฟ
หมาป่าเดียวดายคู่กับ75ดาวนะเว้ย
กูไม่ใช่หมาป่าเดียวดายแต่กูเป็นหมาป่าที่มีเพื่อนพ้อง เล่นปล่อยใจเสร็จดีนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับการเล่นของทุกคนทำให้ผมมีรอยยิ้มขอบคุณมากมันมีความสุขว่ะมันอิ่มเอมมาเยอะ
ก่อนที่จะจบเกมเนี้ยขออย่างหนึ่งดิ
อะไรวะ
ขอได้ดาบสายฟ้าก่อนได้ปะ
กู
เอาสายฟ้าเหรอพี่
ต้องเป็นแบบบอสที่ใจดีใช่ไหมบอส
พี่มันจะได้เข้ากับ skin ไงผมเป็นคนที่
อ๋อไอ้เหี้ยอยากทำอะไรก็
เออ
สายฟ้าเหมือนกัน
ทำไปไอ้เหี้ยชนะก็พอ
เอา
อยากทำเหี้ยอะไรก็ทำชนะก็พอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูรีบออกแล้วนึงเพื่อน ลิโป้ดาบสายฟ้าพาใจร้าวขึ้น75ดาวไง
ออกด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยทำไมห้าคนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮีย เดี๋ยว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 
หยุดก่อนใจเย็น
ปิงพี่ เมื่อกี้ปิงพี่
โอ้โหปีนี้กูเห็นมึง
เสียง
skill รัวเลย
เสียงแห่งความสิ้นหวังว่ะ
เฮ้ยเหี้ยทำไมห้าคนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮีย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมึง
ฝีมือนะพี่เพชรได้ดาบสายฟ้า
ขอสามทางกูได้ไหม item เหี้ยแล้วค่อยโผล่มัน
เลลามูน ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ จะลงทันเอง
แม่งออกจริงไอ้เหี้ย
ลิโป้ดาบสายฟ้าพาใจร้าวขึ้น75ดาว
ถ้าเล่นเล่นเล่นอยู่แล้วเกมเด้งทำไงนี่
เนี่ย
ไอพี่สองบนนะ
ร้องเลยนะร้องเลย ย้อนขึ้นรถ
เอ้ยผมสโลผมสโลผมสโล
เพนที่ปล่อยบนพี่ปล่อยบน
จะขึ้นแล้วบอกจะเข้าย้อนให้
เออตรงกลางเดี๋ยว
อ่า
7 วิว่ะ7วิว่ะ7วิว่ะ
ผมตีให้ ปัดเล่นได้
ฮึบ
ตรงกลาง
ผมจะตีป้อมนะ
เฮ้ยเชี่ยมันหลบกูทุกตัวเลยไม่ได้บ้าไป
ตีไม่ได้หรอกเขาเรียกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆดีกว่าป่ะ ย้อน
ค่อย
ผมค้ำ
แรงอยู่นะ
ค่อยค่อยค่อย
ผมค้ำ
ดึงหน่อยดึงหน่อยใจเย็นเวฟเข้าหลายทางเวฟเข้าหลายทาง
ล่างล่างล่างมันเสียสกิลกับตรงกลางหมดแล้วนะพี่
ขวาได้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 
เข้าแล้ว
ลิเตอร์ติลิเตอร์ติ
โอเคพี่
ตีป้อมอยู่
รับป้อมอยู่รับป้อมอยู่
ย้อนตาย
สวย
ไปพี่
สวยพี่อาร์มผมดีแล้วพี่
ย้อนฟิกแล้วนาคอสตาย
เวฟกลางมันตก
กูไม่อยากพูดคำนั้นเลยแต่กูว่าเราชนะ
เป็นพิษผมก็ไม่ตายนะ
เฮ้ยเราต้องจบนะ16 นาที16นาทีแรงหมดแล้วนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเกมมีปัญหา
ดึงไว้อยู่พี่ดึงลิกเตอร์ไว้อยู่
กัน
ไม่ให้กัน
ผมรอดผมรอดแล้วเขาน่าจะเอาผมนะ แล้วเขาตาย
ย้อนมาย้อนมา
จบได้เนี่ยจบได้มาจบ
ย้อนเกิดว่ะย้อนเกิดว่ะ
ย้อนมา
พีม
กูเกลียดเสียงแม่งเลยจบจบได้จบ จบตาผมจบตา
เดี๋ยวรอคองก็ได้นะพี่รอคองรอคอง
อุ้ยเกมหลุด
ใช่เราขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปิง
เอาอยู่อยู่
เฮ้ยอยู่ดีเด็ดก็บินเอ้า
มึงหยุดเลยนะมึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ
แสดงว่า
มึงหยุดเลยนะ
เป็นเหมือนกันนะเนี่ย
ดาวมา
ดาวมา
ดาวมาดาวมา
เฮ้ย
ใครกดวะ
นี่คอนเทนต์เกิน
ลั่นเลยสัสกูลั่นเลยดาวมาดาวมา เล่นย้อน ครึ่งรอด
กลับแล้วนะ
ยอขึ้นรอดยอขึ้นรอดยอขึ้นรอด
ผมฟาร์มลิเตอร์อยู่อะ
มันตั้งใจหยิบคลิปไม่เข้าคลิปไม่เข้า
จนตาย
ตีป้อมอยู่ป้อมอยู่ป้อมอยู่
แตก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 
ป้อมแตกดาวมา
จบได้พี่จบได้ มาจบมาจบ มีแต่บ้าน ตีไม่ได้
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ดาวมาเยี่ย
ตีอยู่พี่ตีอยู่
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
ที่สุด
ด้วยครับ
ดีแล้วครับพี่
14 ชั่วโมงไอ้เหี้ยกูรักพวกมึงขอบคุณมากเย้75 ดาว
เราชนะเพราะดาบไฟฟ้านะ
จริงครับ
สุดยอดเลย
เพราะว่า
มึงออก10 เล่มก็ได้ไอ้เหี้ยออกมาเลยออกมาเลยในที่สุดครับทุกคน ก็จะได้เห็นกินง่ายแต่งหญิง ก็ขอบคุณ
ต้องออกมาน่ารักแน่ๆเลย
ขอบคุณ MRX นะครับ มาร์คด้วยเพชรจี้แล้วก็ อาราตี้นะครับขอบคุณทุกคนมากขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรพี่มันเป็นหน้าที่ของคิริโตะอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ไปเท่ซะแล้วไอ้เหี้ย
อะไรพี่
โอ้เหี้ยคนลำบากอ่ะไอ้เหี้ยแล้วแบบเหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือ12 นาทีอ่ะเซิร์ฟปิดคือทุกอย่างแม่งพอดีเป๊ะแม่งเป๊ะตรงกูมีบัตรกันดาวด้วยแหละไอ้กูไม่โดนลดเก็บดาวทีหลังบ้างทีหลังจะไม่ลำบากคือพูดตรงอ่ะคือที่ไม่มาเก็บเพราะว่าอยากจะได้ความรู้สึกที่เหมือนแบบวันสุดท้ายมันจะได้คอนเทนต์แบบเหมือนเราวางมาแล้วเข้าใจคำว่าวางมาแล้วว่าแต่เทียบมึงดูดิคือผมอะไม่มีปัญหาด้วยกับการที่ผมจะโดนดัก stream เพราะมันโดนเอาฮาได้อยู่แล้วเข้าใจ feel ว่ามันโดนตาหนึ่งสองตาไอ้ที่แม่งดักกูมัน4 ตามึงบ้าหรือเปล่าไอ้ที่ดัก4 ตาปุ๊บส่งคนมาด่ากูต่อส่งลูกเพจมาด่ากูมึงต้องเป็นคนแบบไหนไอ้ เราจะลืมการทำแบบนี้ได้ยังไงทุกคนทุกคนครับ ไอ้กินง่ายไม่รับอีก ไปหาอะไรกินไง ไปบอกเลยใจเรา75 ดาวแล้ว
จอมยุทธเขากำลังลำดาบกันอยู่นี่ก็โทรมาจะบอกว่า75 ดาวแล้วสินะฉันรู้แหละเพราะการที่นายโทรมาเวลานี้มันมีอยู่เหตุผลเดียวเท่านั้นแหละ ฮัลโหล
ฮัลโหลเกต
ครับ
เกตพี่75 ดาวแล้วเกต
ยินดีด้วยพี่ผมก็ดูพี่อยู่เนี่ยแหละเล่นไปดูพี่ไปเนี่ย
โอ้ยมันเก่งแยกภาษาได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูความพยายามของพี่ไงตั้งหลายวันเมื่อวานก็ตี 3วันนี้ก็ตี 3ถือว่าสุดยอดมากครับพี่ชาย
พี่มีกิจเป็นแรงบันดาลใจพี่ขอบคุณกิจมาก
เรียกว่าแรงบันดาลใจได้เหรอพี่
ใช่พี่คิดถึงความเก่งกาจและขาอ่อนของกิจในจังหวะดาวสุดท้ายพี่ก็เลยสามารถผ่านมันมาได้กิจ
พี่จะเห็นแต่ขนขาผมมันไม่ได้เห็นขาอ่อนหรอก ยินดีด้วยครับเดี๋ยวผมทำให้ไม่บิดหรอกไม่ต้องห่วง
เยโดแล้วเดี๋ยวเราคุยกันเล่นเกมไปสนุกกิจบ๊ายบาย
ได้ครับ โอเคครับ
เย้ เรียบร้อย